สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บริษัทซ้งเฮงฮวดวังน้อยจะมารีวิวเครื่องใหม่ล่าสุดนะคะ เครื่องยนต์ Isuzu สี่ บี ดี Turbo หนึ่งร้อยสามสิบห้า แรงสวยๆ สภาพนางฟ้านะคะ สาวก เอ็น พี อาร์ ห้ามพลาดค่ะ ตัวนี้แรงดีทุกหนักได้นะคะ เดี๋ยวติดเครื่องให้ชมสักครู่ค่ะ ติดง่ายนะคะ สวยๆนะคะ สภาพนางฟ้า นะคะ ตัวนี้แรงดีมีเทอร์โบทุกหนักได้ค่ะ เอาไปใส่กับหัว เอ็น พี อาร์ รับรองตัวนี้แจ๋วนะคะ เดี๋ยวเร่งเครื่องให้ชมสักครู่นะคะ ติดง่ายเร่งดีนะคะ ใครสนใจรีบทักมานะคะ บริษัทซ้งเฮงฮวดวังน้อยยินดีต้อนรับค่ะ โอเค